เบรกแรกเนี่ยนะครับไป นั่งพูดคุยนะครับกับประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและก็ยังเป็นผอ.เสนสิริอะคาเดมี่บุรีรัมย์ด้วยนะครับเรียกว่าทุ่มเททั้งกายและใจและก็ทรัพย์ส่วนตัวด้วยนะครับคุยกับเสี่ยโยครับที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สิบหก ทีมแต่ละปีต้องเจอกันทุกทีมไม่มีเย้าเยือนทางฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างเช่นผมนะฮะมีสนามมีกรรมการมีม้านั่งสำรองเตรียมสถานที่ไว้ให้มีรถหนึ่งหกเก้าเอาไว้แบบดูแลนักกีฬา
คือทีมหนึ่งก็เตะประมาณสิบห้าครั้ง
สิบห้า ครั้งครับสิบห้านัดต่อปีไม่รวม เอฟ เอ ครับนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีจำนวนทีมที่เข้าแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยครับผมคิดว่า
เออทีนี้เห็นว่ามีการโยกย้ายนักเตะเหมือนอาชีพเลยเหรอฮะ
ใช่มีการซื้อขายนักเตะได้เลขแรกเตะเสร็จ จบเลขแรก สามารถย้ายทีมได้
เออ
ครับ
ย้ายทีมก็แล้วแต่การเจรจานะ
ในเลขที่สอง ใช่เจรจาแล้วต้องมี
รายลักษณ์อักษร
เอกสารยืนยันด้วยว่านักเตะอย่างเช่นนักนายนี้ เลทสี่สิบปี
อ่า
เขาย้ายทีมไปอยู่ทีมนี้อ่า
สนุกเลย
ประมาณนี้ฮะสนุกแล้วก็จะมีเลทอีก อาวุโส วี พี ฮะห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบอีกอีกสิบหกทีมนะครับ
เออ
ก็พบกันหมดอีกครับ
เสี่ยโยมาเป็นประธานปุ๊บปีนี้วางแนวเพราะยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันวางแนวแบบไหนการแข่งขันการเชียร์ การมีส่วนร่วมของประชาชน
ผมก็จะเน้นสนามที่
ได้มาตรฐาน
มันได้มาตรฐานหน่อยแล้วก็ที่ผมเน้นสำคัญคือเรื่องรถหนึ่งหกเก้าในการดูแลบางครั้งคนสูงวัยนะฮะล้มไปมันเจ็บบางทีบางครั้งผู้นำครอบครัวทั้งนั้นนะครับถ้าเจ็บไปช้าไปถึงโรงพยาบาลช้าถึงมือหมอช้าบางทีมันจาก
อืม
ไม่เป็นอะไรเยอะมันอาจจะเป็นอะไรเยอะอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
เน้นเน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็
ครับ
มิตรภาพ ในการเล่น เข้ากันผิดจังหวะมั่ง กระทบกระทั่งมั่งยกมือขอโทษขอโพยกันเป็น อยากให้มันออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ
ถ้าพูดถึงฟุตบอลอาวุโสพูดถึงฟุตบอลในบุรีรัมย์แน่นอนเราก็ต้องพูดเกี่ยวไปถึงท่านประธานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ท่านท่านได้มีส่วนร่วมอะไรกับเราไหม
ท่านเนวินก็ มอบถ้วยให้ อย่างปีกายก็เป็นถ้วยของท่านเนวินครับ
อ๋อ เออ
เป็นถ้วยดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่น วี พี แล้วก็ เอฟ เอ ครับก็เป็นถ้วยของท่าน
โอ้โห
แต่ปีที่แล้วเป็นของท่านดรปู
อ่า
อ่าครับ
นะครับท่านก็มีส่วนร่วมนะ
ครับแล้วปีนี้ฮะที่จะจัดปีนี้ก็จะเป็นถ้วยของท่านสลับมาเป็นของถ้วยท่านเนวินอีก
อ่า
ครับผมท่านก็ใจดีครับน่ารักท่านเป็นคนที่มีหัวใจรักฟุตบอลมากอีกท่านหนึ่งครับ
คาดว่าจะกลับมาเตะเมื่อไหร่เห็นน้าชัยเริ่มฟิตแล้วเนี่ย ฟิต
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ฮะ
เร็วนี้นะ
ครับ
นะ
เพราะว่า ทุกผู้จัดการทีมทุกท่านนี่ถามมาเยอะมากแล้ว
เริ่มเมื่อไหร่เสี่ยโย
เมื่อไรจะเริ่มเมื่อไรจะเริ่ม เมื่อกี้โควิดเริ่มซา เริ่มจะนัดประชุมกันจะตัดเริ่มปักธง
เออ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วก็เลยยังชะลอไปก่อนครับ
พอจะเตะปุ๊บตลาดตรงนี้ยี่สิบห้าคน <laughs> ไม่เป็นไรรอหน่อยนะครับลีกลีกบุรีรัมย์เป็นลีกต้นแบบจริงๆที่หลายๆหลายๆจังหวัด
เนี่ยแหละฮะ ครับ
เขาเอาไปจัดเหมือนพวกเรา
โหอดีตทีมชาติมาเยอะมากเลยนะครับ
อ่าทีนี้คุณสมบัตินักกีฬายังไง คนอื่นเล่นได้ไหมมีน้องอยู่เชียงรายสี่สิบปีห้าสิบปีมาเล่นได้ไหม
เมื่อปีที่แล้วเป็นโอเพ่นนะครับ แต่ปีนี้เราพยายามปรับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดเพื่อเอานักกีฬาของจังหวัดบุรีรัมย์มาไปต่อยอด ในกีฬาอาวุโสแห่งชาติ ก็จะปรับให้แต่ละทีมมีตัวเขาเรียกตัวดึงนะฮะตัวที่ทะเบียนบ้านต่างจังหวัด มาได้น้อยลง
ทีมหนึ่งกี่คน
กำหนดไว้ ดึงมาเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแต่ให้จะให้ลงสนามในในสนามนะครั้งละสองสองสองแค่นั้นเองไม่เกิน
เลทละสองคน
ใช่อย่างสี่สิบลงลงสนามได้ สามคน ต่างจังหวัดก็ได้แค่สองแล้ว
ครับ
สี่สิบห้าลงได้สี่ต่างจังหวัดลงได้สอง
อืม
ประมาณนี้ที่ที่ที่วางแผนกันไว้นะครับ
อืมทีนี้เราจะพูดถึงโครงการที่เสี่ยโยอุปถัมภ์อยู่โครงการนี้เป็นอย่างไรครับเยาวชน
ผมกับโค้ชแจ็คนะฮะเจรัตน์มคลมร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาเป็น ใช้ชื่อว่าเสนสิริอะคาเดมี่เนื่องด้วยโรงเรียนเนี้ยชื่อโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์เราใช้สถานที่ของโรงเรียนในการฝึกซ้อมเด็กพัฒนาเด็กฟุตบอลของเราตั้งแต่รุ่นแปดปีสิบปีสิบสองปีสิบสี่ปีโดยที่ผม เริ่มก่อตั้งแล้วก็คัดเด็กเข้ามา ส่วนหนึ่งก็คือย้ายมาเรียนโรงเรียนนี่สองก็คือ เด็กที่เรียนโรงเรียนรอบๆผู้ปกครองมารับมาส่ง ถ้าเด็กมาจากไกลๆก็จะมีแคมป์ให้พัก
อ๋อ
ครับผม
มีที่พักให้
ฟรีครับ
คุณก็แค่เดินจากด้านหลังมาเข้าโรงเรียน
ใช่ครับ
แล้วก็เดินกลับเปลี่ยนเสื้อผ้ามาซ้อมฟุตบอล
ใช่ครับใช่ครับ
กินนอนที่นี่
กินนอนที่นี่ครับ
ทั้งหมดเด็กกี่คนครับ
รวมทั้งเด็กที่พักและ เด็กที่พักเนี่ยมีประมาณสามสิบตอนนี้สามสิบหก สามสิบเจ็ดคนครับ
อันนี้คือต่างจังหวัดเลยนะ
คนต่างอำเภอที่แบบ
อ๋อ
ร้อยโลแปดสิบโลบาง
เออเออ
ผู้ปกครองไม่สามารถ รับไปกับบางทีเด็กเล็กเด็กสิบปีอย่างเงี้ยก็มาพักที่นี่เลย
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็มีโค้ชคอยดูแลทำกับข้าว
แล้วก็มีโค้ชแจ็ค จิรวัฒน์ มัคคารม
ใช่ครับมีผมมีโค้ชแจ็คเจริญมคลมมีโค้ชเจอนุชาสุนประโคน
อ่า
มีโค้ชตั้มอัศนัย มีโค้ชนก
โอ้โห
อ่า
แต่ละคนก็ดีกรีให้เลยนี่
ก็มีแบ่งเป็นโค้ชประตูแล้วโค้ชรุ่นสิบปีสิบสองปีสิบสี่ปี
ฝึกซ้อมยังไงครับเสี่ยโยเพราะว่าเรามีเด็กเยอะซ้อมทุกวันหรือว่าเว้นยังไงครับ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ
ที่นี่เลยนะ
ครับเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดมันก็จะมีรายการแข่งแล้วก็จะผมมีรถรถตู้หนึ่งคันที่ เป็นรถส่วนตัวผมเอามาทำเป็นรถเอาไว้รับส่งเด็กเวลาไปแข่งกับรถกระบะไปต่อหลังคาเป็นรถสองแถวอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เอาไว้ขนอุปกรณ์ขนเด็กเวลาไปแข่งอย่างไปอุ่นไปแข่งขอนแก่นไปแข่ง สารคามสุรินทร์อุบลอะไรอย่างเงี้ยฮะในโซนภาคอีสานโคราชเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็อย่างปีที่แล้วเราก็พาเด็กไปแข่งที่กรมพละคลองห้า
หลักๆก็จะเป็นงบส่วนตัวของเสี่ยเสี่ยโย
ใช่ครับ
นะทำไมถึงทุ่มเทขนาดนั้นครับ
ชอบฟุตบอลครับแล้วก็รักฟุตบอลแล้วพอมาเจอเด็กบางคนแรกๆมาทำแค่เออมาพัฒนาเด็กแต่พอมาทำจริงๆ detail ลึกๆจริงๆเด็กบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่อย่างเงี้ย
อืม
เด็กบางคน อยู่กับตากับยายมันตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย
เห็นว่าบางทีเด็กมีปัญหาทางครอบครัวเสี่ยโยก็เอามาอุปถัมภ์ด้วย
ใช่บางคน ลองถามตาถามยายดูบางคนเริ่มจะเริ่มจะเกเรละ
เออ
เริ่มจะไป ดื่มเหล้าหัดสูบบุหรี่แล้วอะไรเงี้ยแต่ฝีเท้าดีแล้วก็ ย้ายเข้ามาเรียนโรงเรียนซ้ามาเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยฮะ
เป้าหมายของโครงการเราเนี่ยต้องการจะให้เด็กไปถึงตรงไหน ถึงอาชีพเลยไหม หรือแค่สุขภาพ
คือ เป้าหมายของผมตอนนี้ที่วางแผนไว้คือ ไอ้ไปถึงดวงดาวขนาดไหนผมยังไม่คิดถึงขนาดนั้นครับผมแค่ต้องการแค่เด็กมีที่เรียน
อืม
มีที่กินจบจากผมมสาม ผมอยากพาเด็กๆพวกเนี้ยไปติด ที่เรียนต่อ
อืม
ใน โควต้านักฟุตบอลโรงเรียน เหมือนที่ผมพาไปเมื่อปีที่แล้วไปติดวัดศรีวรารามเนี่ยโครงการช้างเผือก ไปเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีจนจบมหกแล้วผมคิดว่าระดับมสี่โรงเรียนต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียนที่แบบมีชื่อเสียงในด้านฟุตบอลน่ะเขาพัฒนาเด็กได้ดี ขึ้นไปอีกแน่นอนครับ
ไปได้แชมป์ที่ไหนบ้างพาเด็กไปแต่รุ่นที่ไหนบ้างครับ
แชมป์แถวๆนี้ใช่ไหมฮะผมว่าในบุรีรัมย์นะครับผมเป็นรองแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่แค่นั้นเองครับ
ทีมเดียว
แค่นั้นครับ
เป็นรองปราสาทสายฟ้าเนี่ยนะ
แค่นั้นเองครับนอกนั้น
เออ
ทุกอะคาเดมี่ในจังหวัดบุรีรัมย์เราเจอกันมาหมดแล้วครับอาจจะมีแพ้มีชนะกันบ้างแต่หลักๆบอลไพรมิเตอร์เมื่อกี้แล้วก็ได้รองแชมป์ รุ่นสิบสี่ปี ได้ที่สี่รุ่นสิบสองปี เนื่องด้วยเด็กเราน้อยครับบุคลากรเราก็น้อยแต่เราเราเพิ่งทำได้สองปีเราได้ขนาดนี้ผมถือว่า ประสบความสำเร็จและ ที่ภาคภูมิใจอีกอย่างนึงคือกรมพละที่เราไปแข่งที่กรุงเทพ
อืม
เมื่อปีที่แล้ว ไปจับฉลาก เจอกรุงเทพคริสเตียน
เออ
กับเจออัสสัมชัญสมุทรปราการ
โอ้โห
เรายันเสมอได้ทั้งคู่ครับ
โอ้โห เราภูทรเราภูทร
เราเสมอ เสมออัสสัมชัญ สมุทรปราการนัดแรก สองสอง
สองสอง
นัดที่สองเจอกรุงเทพคริสเตียนเรานำก่อนด้วยครับครึ่งแรก และโดนตีเสมอครึ่งหลังหนึ่งหนึ่งแค่นั้นครับ
เออ จบหนึ่งหนึ่ง
เรามีสองแต้มจากการแข่งสองนัด แต่เราตกรอบ
เพราะ
เพราะ
ประตูได้เสีย
คริสเตียนเขา เสมอเราแต่เขาไปชนะสมุทรปราการชนะอัสสัมชัญสมุทรปราการเขามีสี่แต้ม
เออ อืม
แล้วสายสามทีมเข้าที่หนึ่งเข้า เท่านั้น
ตกสอง
ตกสองครับ
โอ้ โอ้สุดยอดนะ
แต่เราตกในในเป็นอันดับที่สองของของกลุ่มนะฮะ
อ่าแล้วอันดับสามคืออัสสัมชัญ
สมุทรปราการใช่ครับ
นะ อ่าที่เข้ารอบคือกรุงเทพคริสเตียน
ใช่ครับ
โอ้โห น่าภาคภูมิใจนะฮะไอหมาน้อยไปวิ่งก่อน
<laughs>
วิ่งก่อน
ถือถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าสายสายที่สามทีมเราแค่หนึ่งคือคือเกมแรกเนี่ยมันจะรู้เลย
ครับ ครับ
นะแต่ว่าเราเสมอ
เสมอได้ฮะ
พอเกมสองเราก็เสมอ
ครับ
อ่า
เด็กๆตั้งใจกันมากครับ
อืม
วิ่งสู้ฟัดเด็กบางคน สิบสองปีผมตัวแค่ไหล่เองครับผมเอาเด็กสิบเอ็ดปีเลยนะครับ
อ๋อแบกน้ำหนักอีก
เนี่ยปีหน้าไปเนี่ยฮะเด็กชุดเดิมของผม
เต็มแล้วเด็กเต็มแล้ว
ทั้งสิบเอ็ดตัวเนี่ยครับผมเล่นได้อีกซึ่งเขาผมว่าเขาน่าจะข้ามไปเล่นรุ่นสิบสี่แล้ว
เขาแก่เขาแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี
ใช่ผมจะเจอเด็กเล็กของเขาแล้วทีนี้
รุ่นนั้นไม่อยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ทีนี้เด็กๆที่ดู รายการพี่เชาอยู่เนี่ยเขาอยากจะมาบุรีรัมย์มาร่วมกับทีมงานของเสี่ยโยมาเป็นศิษย์ของเสนสิริอนุสรณ์ต้องทำยังไง
ติดต่อมาทางผมก็ได้ครับทาง
ต้องเป็นนักบอลก่อนไหม
คือแค่มีใจรักครับเบสิกพื้นฐานเราเริ่มสอนกันได้ครับขอใจรักฟุตบอลใจสู้แล้วก็ที่สำคัญคือระเบียบวินัยครับผมเน้นเรื่องระเบียบวินัยต้อง
นี่ก่อนเลย
ต้องมีเป็นสุภาพบุรุษทั้งในสนามและนอกสนาม และที่สำคัญการเรียนไม่ใช่ว่าเป็นนักฟุตบอลเก่งขนาดไหนแต่ การเรียนไม่เอาเลยก็อยู่กันไม่ได้ครับ ผมเน้นคือต้องเรียนด้วยและฟุตบอลด้วยครับ
บรรยากาศพูดคุยกับทางด้านเสี่ยโยนะครับประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลคนสูงวัยลีกอาวุโสบุรีรัมย์นะครับและก็ยังเป็นผู้อำนวยการของแคมป์เสนสิริอะคาเดมี่ด้วยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกำลังขยายใหญ่โตนะครับรวมไปถึงสนามฟุตบอลด้วยนะครับยังไม่จบนะครับ บรรยากาศในการสัมภาษณ์เยาวชนนะครับในวันถัดไปเราจะนำเสนอนะครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่สองครับเป็นเรื่องราวการสมทบเงินในการซื้อเครื่องมือแพทย์ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
กันไว้และไปด้วย
นะครับมีศิลปินมาร้องเพลงขับกล่อมนักเตะเราด้วยช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน